สวัสดีค่ะค่ะนี่ค่ะ เช้าวันใหม่อีกวันหนึ่งวันนี้วันอาทิตย์ที่สิบห้า เดือนมกราคมค่ะ สองห้าหกหกค่ะ บรรยากาศยามเช้าบ้านสวนทรงรัก อีกวันหนึ่งแล้วค่ะดูสิคะ มืดสนิทหมอกเต็มไปหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ ว้าว สุดยอดสวยงามมากค่ะดูสิคะ อูบจี อุ้ยขอบคุณพระเจ้า สุดยอดสวยงามค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห เห็นไหมคะ ท้องฟ้าสีส้ม สีส้มอมเหลืองเนี่ยค่ะ ท่ามกลางหมอก นี่ค่ะ โอ้โห สวยจริงๆค่ะ ตื่นมาเราก็เจอ ธรรมชาติสวยงามแบบนี้อีกแล้ว อีกเช้า โอ้ยดูเสียงนก เสียงหมา โอ้โหนี่ค่ะบ้านสวน นะคะ อันนี้เราซูมหน่อยนะคะ นี่ค่ะ อืม สวยมากเลย นะคะ โอ้ยนกไปโน่นแล้วค่ะนะ เห็นหลังไวๆ เห็นไหมคะได้ยินไหมคะ เสียง ธรรมชาติยามเช้า นี่ค่ะ แปลงผักของเราก็สวยมากเลย ตื่นลูกตื่นโตโตโต ห้ามเช้าห้ามเน่าห้ามตายนะคะ นี่ค่ะแปลงที่เราปลูกกันเมื่อวาน เป็นแถวเป็นแนวเนี่ยค่ะ ปลูกเสร็จแล้วพริกกับมะเขือค่ะ อือหือ นี่ค่ะต้นคะน้าสวยงามมากค่ะ เดี๋ยวจะตัดแล้วค่ะวันนี้ อ้าวเมื่อวานก็ตัดกวางตุ้ง อุ้ยนก นานไปแล้วค่ะไม่ทัน เร็วมากๆเลยค่ะ มะขามเทศเราก็ออกลูก อู้ ไปนู่นแล้วนั่นไงคะฝูงนก เร็วจริงๆไม่ทัน นี่ค่ะ นี่ค่ะกวางตุ้งเราตัดไป เราตัดเอาไปต้ม จับฉ่ายค่ะ ว้าวสวยงามมากเลยตื่นลูกตื่น โตโตโตตื่นตื่นตื่น นะคะ ได้ยินเสียงรถไหมคะ วันนี้หมอก แต่ก็ยังพอมองเห็น วันก่อนนี้มองไม่เห็นเลยค่ะเมื่อวันศุกร์ นะคะ นี่มองเห็นไหมคะเห็นรถไหมอุ้ยนกไปแล้ว นู่นนะคะรถวิ่งอยู่ นี่ค่ะ โอ้โห สวยงามมากค่ะ สวยจัง เย็นสบายมากเลยดูปลาบ้านสวน มาอีกแล้วได้ยินเสียงคุณแม่มา ดูเขา เขาได้ยินเสียงไม่ได้เลย มามาลูกปลาปลาปลา มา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  มีกบด้วยไหมคะ นู่นนะ กบ นี่ค่ะกบ <laughs> มากันเต็ม คุณสามีอยู่ที่กระท่อมแล้วค่ะ นี่ค่ะปลาปลาปลา ปลาบ้านสวน อุ้ยปลาเยอะมาก ปลาทับทิมสีส้มสีชมพูเต็มสระเลยค่ะ โอ้ โหสีส้มนี่แบบ สามใสมากเลยค่ะ น้องกำลังโตค่ะ ตอนนี้ประมาณสองตัวโลค่ะ สองตัวโลสามตัวโล โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ ตอนนี้บ้านสวนก็รายล้อมไปด้วยต้นไม้แล้วค่ะเต็มไปหมด โอเคสวัสดีค่ะ ดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วค่ะ นี่ค่ะดวงอาทิตย์ยามเช้าค่ะ โอ้โหสวยมากค่ะ เห็นไหมคะ แต่ละวันเนี่ยค่ะ เราไม่ทราบจริงๆว่าเวลาไหน ที่เราจะได้ชื่นชมสิ่งที่สวยงาม ได้อย่าง สะใจ มากๆค่ะ เนี่ยค่ะโอ้ยกล้องเนี่ยค่ะ สวยจริงๆเลย ค่ะ เพิ่งจะโผล่ขึ้นมาค่ะ โอ้โห สวยจริงๆค่ะ ว้าว เนี่ยสวยจริง นี่ค่ะเราอยู่กับธรรมชาติเราก็ได้เห็น แต่ละเวลาเปลี่ยนแปลง แต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีก็เปลี่ยนแปลงกาลเวลา แต่สิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงคือพระเจ้า ทรงรักเรา ทุกๆคนและพระองค์ทรงอวยพร ให้ลูกๆของพระองค์นั้น ได้ชื่นชมยินดีกับสิ่งที่พระองค์ทรงสร้าง ขอบคุณมากๆค่ะพระพระบิดาเจ้า ขอบองค์ขอบคุณองค์พระเยซูคริสต์ ที่พระองค์ทรง สถิตอยู่ท่ามกลางเราและอวยพรเราอาเมนฮาเลลูยา ขอสิทธิอำนาจฤทธิเดชของพระองค์ ทรงเท หลั่งลงมาเหนือ ผู้ที่เชื่อและวางใจในพระองค์ทุกทุกคนฮาเลลูยา พี่น้องชาวไทยทุกๆท่านและก็ พี่น้องในพระกายเดียวกัน ขององค์พระเยซูคริสต์ ทรงมีสุขภาพที่ดีและแข็งแรง ขอบนฟ้าสวรรค์เป็นเช่นใดขอในแผ่นดินโลกทรงเป็นเช่นนั้น เอเมน สันติสุขที่ยิ่งใหญ่ที่เราได้อยู่กับพระเจ้าฮาเลลูยา เอเมนเราชื่นชมกับสิ่งที่พระองค์ทรงสร้าง พระองค์ให้ดวงอาทิตย์ขึ้น ยามเช้าทั้งคน ดีและคนไม่ดี ดวงอาทิตย์ตก ก็เท่าเทียมกันดวงอาทิตย์ขึ้นก็เท่าเทียมกัน แดดร้อนแดดหนาวอากาศเย็นเท่าเทียมกันหมด เพราะพระองค์เห็นค่าของเราทุกคน เท่าเทียมกัน เพราะมนุษย์นั้นประเมินค่าไม่ได้เลย เพราะเราเป็น ผู้ที่พระองค์ทรงสร้างจากฝีพระหัตถ์ของพระองค์เอเมน ฮาเลลูยา ขอบคุณพระองค์ทุกๆเช้า ที่เรามีลมหายใจ ที่เราตื่นมา ไม่เจ็บไม่ป่วยและมีพละกำลังอย่างมากมาย มีสุขภาพที่ แข็งแรง เกินที่เราจะสามารถทำได้แต่พระองค์ทรงยิ่งใหญ่อยู่ในเรา เราเชื่อและวางใจในพระองค์ ขอบคุณพระองค์เอเมนในนามพระเยซู เอเมนนามพระเยซูผู้ยิ่งใหญ่ ฮาเลลูยา